สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องการอ่านหนังสือ เพิ่มศักยภาพในอนาคตของเด็กได้ถึง 90% เลยนะครับ เป็นการลงทุนที่ฉลาดที่สุดนะครับ มันจงฝึกเด็กให้ได้มีทักษะการอ่านหนังสือเป็นดีที่สุดนะครับ จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการสำรวจนักศึกษา 90% ที่ได้รับทุนการศึกษาอย่างง่ายดายใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือ แทนที่จะเพลิดเพลินกับชายหาดอันอบอุ่นพวกเขากลับเลือกที่จะใช้เวลาในห้องสมุดแทน งานวิจัยแสดงให้เห็นว่านักศึกษาฮาร์วาร์ด 85% อ่านหนังสืออย่างน้อย 1 เล่มต่อสัปดาห์ นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนักศึกษาแต่ละคนอ่านหนังสือ 50-70 เล่มต่อปี รวมถึงเอกสารทางวิชาการด้วย ผลการศึกษาโดย National Endowment for the Arts สหรัฐอเมริกาแสดงให้เห็นว่านักศึกษาที่อ่านหนังสือ เพื่อความบันเทิงเป็นประจำมีคะแนน SAT สูงขึ้น 10-15% และโอกาสได้รับทุนการศึกษาเพิ่มขึ้น 27% ในกลุ่มที่อ่านหนังสือมากกว่า 15 เล่มต่อปี การอ่านหนังสือไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ แต่ยัง ฝึกการคิดวิเคราะห์และจินตนาการอีกด้วย คนประสบความสำเร็จจำนวนมากพิสูจน์แล้วว่านิสัยการอ่านหนังสือ คือความลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ดังเช่นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจัดทำแผนการอ่านหนังสือ รายสัปดาห์มาตั้งแต่สมัยประถมศึกษา บิลเกตที่อ่านหนังสือปีละ 50 เล่ม และยอมรับว่าการอ่านหนังสือไม่หยุดช่วยให้ผมมีความสามารถในการหาเงินที่แข็งแกร่ง ชาลีมังเกอร์เป็นอัจฉริยะด้านการลงทุนมักพกหนังสือที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก นะครับเขากล่าวว่าความสำเร็จของผมเกิดจากการไม่เสียเวลาในการอ่านแม้แต่นาทีเดียว นะครับ ผลมหัศจรรย์ของการอ่านหนังสือไม่เพียงแต่เป็นนิสัยที่ดีเท่านั้นแต่ยังเป็นปาฏิหาริย์ที่ช่วยให้เด็กๆพัฒนาการอย่างรอบด้าน ทั้งด้านสติปัญญาอารมณ์และบุคลิกภาพ การศึกษาทางวิทยาศาสตร์และประสบการณ์จริงมากมายได้พิสูจน์แล้วว่าเด็กที่รักการอ่านมักจะมีข้อได้เปรียบ ที่โดดเด่นในด้านเรียนรู้และการใช้ชีวิต การอ่านหนังสือช่วยขยายความรู้ หนังสือคือขุมทรัพย์แห่งความรู้ของมนุษย์ เมื่ออ่านหนังสือเด็กๆจะสามารถเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายตั้งแต่วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและศิลปะ นะครับ คำศัพท์มากมายที่ช่วยเพิ่มพูนทักษะด้านภาษาและการแสดงออกการคิดเชิงตรรกะผ่านเรื่องราวและบทเรียนเชิงมนุษยธรรม นักเรียนหลายคนบอกว่าการอ่านหนังสือทำให้พวกเขาเข้าใจบทเรียนได้เร็วขึ้น คิดได้เฉียบแหลมมากขึ้นและได้คะแนนสูงในการสอบ การอ่านหนังสือช่วยพัฒนา จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การอ่านหนังสือช่วยกระตุ้นจินตนาการอันทรงพลัง ต่างจากการดูทีวีหรือเล่นเกม ขณะอ่านหนังสือเด็กๆจะต้องจินตนาการถึงตัวละครฉากและโครงเรื่อง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้และแก้ปัญหา พัฒนาการทักษะการความคิดเชิงภาพ ช่วยให้เด็กๆซึมซับความรู้ เป็นความคิดเชิงภาพ ช่วยให้เด็กๆซึมซับความรู้ที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย ปลูกฝังความหลงใหลในงานศิลปะ เช่นการวาดภาพการเขียนและบทกวี การอ่านหนังสือช่วยฝึกอารมณ์และบุคลิกภาพ การอ่านหนังสือสอนความรู้แต่ยังสอนให้ผู้คนรู้จักความเป็นมนุษย์อีกด้วย มีความเมตตา มีความเพียรพยายาม มิตรภาพ และครอบครัว ช่วยเด็กๆเข้าใจผู้เรียน เรียนรู้รับมือกับความยากลำบากจากตัวละครในหนังสือ เสริมสร้างความภูมิใจในตัวเองและมุ่งมั่นผ่านตัวอย่างที่ยอดเยี่ยม การอ่านหนังสือช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิ เด็กๆมักถูกรบกวนจากโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ได้ง่าย การอ่านช่วยพัฒนาความอดทน การอ่านต้องใช้สมาธิสูง เด็กๆยังช่วยลดความเครียดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออ่านหนังสือตลกหรือการ์ตูนช่วยพัฒนาความจำด้วยการจดจำเนื้อเรื่อง การอ่านหนังสือช่วยประหยัดต้นทุน การลงทุนเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนนะครับ เมื่อเทียบกับหลักสูตรทักษะราคาแพงหนังสือถือเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ที่มีคุณค่าที่สุด ราคาไม่แพงแต่คุ้มค่า อ่านได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกครั้งเข้าได้ง่าย ไม่ว่าจากห้องสมุดโรงเรียนหรืออีบุ๊ก การลงทุนในหนังสือเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดสำหรับอนาคตของลูกของคุณนะครับเพราะฉะนั้นกระตุ้นให้เด็กๆหันมาอ่านหนังสือซะเพื่อจะเพิ่มทักษะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ทำให้มีอนาคตที่สดใส การเรียนก็จะดีขึ้นนะครับ เพิ่มศักยภาพในตัวเองได้มากขึ้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ